สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับครูหญิงอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะคุณครูหญิงนะคะจะพาทำพีระมิดนะคะ ฐานสามเหลี่ยมนะคะ จะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกด้านจะเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการทำเลยนะคะ อุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็จะมีกระดาษโปสเตอร์นะคะ กระดาษโปสเตอร์แข็งนะคะ เป็นสีนะคะคุณครูใช้สีแดงนะคะ วันนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะมี คัตเตอร์นะคะ มีกาวนะคะ แล้วก็มีไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัด มีปากกานะคะครูใช้ปากกาเพราะว่ามันสามารถที่จะแหลมได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ก็จะมี วงเวียนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะวัด กระดาษนะคะ 14 เซนนะคะ 14 เซน คุณครูเริ่มจาก 1 นะคะ คุณครูก็จะเป็นที่ 15 นะคะ จากนั้นนะคะก็ขีดเส้นนะคะ หลังจากที่เราขีดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ เราก็มาวัดด้านนี้นะคะ วัดมา 14 เซนนะคะ 14 เซนนะคะ ฝั่งนี้ก็14 เซนนะคะ หลังจากวัดได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ใช้วงเวียนนะคะ ใช้วงเวียนที่มีความกว้าง 14 เซนเช่นกันนะคะ หลังจากนั้นเราจะหาจุดตัดนะคะ สามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ แล้วก็ขีดเลยค่ะ หลังจากที่เราขีดนะคะ เราจะเห็นจุดตัดนะคะ ก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะใช้ปากกานะคะ ขีดเส้นนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะ ทำด้านทั้ง3นะคะ 1 2 3 นะคะ เราก็ใช้วิธีเดิมนะคะ วงเวียน อันเดิมนะคะ ขนาดเท่าเดิมนะคะ หาจุดตัดนะคะ เราก็จะได้จุดตัด ขีดเส้นค่ะ ฝั่งนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำฝั่งนี้นะคะ ให้ครบทั้ง3ด้านนะคะ เราจะขีดจุดตัดแล้วค่อยขีดทีเดียวก็ได้นะคะ ทำจุดตัด เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เป็น สามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมจำนวน 1 2 3 4 สามเหลี่ยมจำนวน 4 รูปนะคะ ใน 1 สามเหลี่ยมใหญ่นะคะ เราสามารถไปสอนเด็กได้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำที่ติดกาวนะคะ สำหรับติดกาวนะคะ อันนี้ขีดเส้นเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องวัดก็ได้ค่ะ ครูก็ขีดเส้นเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ถ้าเราเริ่มจากฝั่งซ้ายนะคะ เราก็ต้อง ทำสลักที่ติดกาวฝั่งซ้ายทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้คัตเตอร์นะคะ ตัดตามรอยนะคะ ระวังด้วยนะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ทรงแบบนี้นะคะ ทีนี้ เราก็จะพับนะคะ พับตามรอยนี้นะคะ แล้วก็กรีดนะคะ ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะติดกาวนะคะ ทาไปเลยค่ะ ติดกาวทั้ง3ด้านไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราค่อย ติดพร้อมกัน ปืดไปเลยค่ะ แล้วก็ติดเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ รอแต่กาวแห้งนะคะ รอกาวแห้งก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับ พีระมิดนะคะ ฐานสามเหลี่ยมนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้นะคะ สำหรับคุณครูหญิงนะคะ ก็ สอน ไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ